แมลง BSF Black Shadow Fly หรือแมลงวันลาย ตัวนี้จะเป็นต้นกำเนิดสำหรับผลิตหนอนเฮาเอาหนอนมาใส่ในการเลี้ยงไก่ก็คือเจาะเจาะแสวงหาเข้าไปมันคือเป็นหนอนชนิดหนึ่งสำหรับเอามาใส่ในการเลี้ยงสัตว์มานี่หนึ่งเป็นหยังคือเซาหมูเพราะว่าหนึ่งภาวะอาหารขึ้นอยู่ตลอด สองราคาขายมันลงหั่นนี่สามโรคระบาด อ่ามานี่ก็เลยได้เซาหมูมาเลี้ยงไก่ที่เลี้ยงไก่เพราะว่าหนึ่งมัน แนวทางในการลดต้นทุนมันหลาย สองไก่บ้านเนี่ยว่าแต่เลี้ยงใหญ่ออกมาแล้วเนี่ย บ่อึดแต่หม้องขาย
สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมพาพี่น้องนะครับมาอยู่ที่บ้านขี้เหล็กนะครับตำบลขี้เหล็กอำเภออาจสามารถจังหวัด ร้อยเอ็ดครับเดี๋ยวพาทุกท่านนะครับ มาชมนะครับ เกษตรทฤษฎีใหม่นะครับไพศาลฟาร์มนะครับผมเดี๋ยวยังไงเราไปทำความรู้จักกับไอ้เพิ่นด้วยครับไอ้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอยู่กับ
ครับแนะนำตัวหน่อยไอ้
อ่าสมหมายคำวิชิตครับ กับติดตามได้ทางเพจ Facebook เนาะเกษตรทฤษฎีใหม่ไพศาลฟาร์มหนึ่งศูนย์หนึ่งครับ
ครับผมพิกัดนี่อยู่ไสเนาะไอ้ครับ
อ่าอยู่บ้านขี้เหล็กครับบ้านขี้เหล็กตำบลขี้เหล็กอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ครับผมหลักๆอยู่ฟาร์มอยู่นี่เฮ็ดอีหยังเนาะไอ้
อ่าแรกเริ่มแรกเดิมที่ก็เลี้ยงหมูแต่ว่าตอนนี้ก็ปรับเปลี่ยนมาเป็นเลี้ยงไก่บ้าน แล้วก็นำหนอนโปรตีนสูงเข้ามาใส่ในการลดต้นทุนค่าอาหารไก่ครับ
ครับผม
แมลง BSF Black Shadow Fly หรือแมลงวันลาย ตัวนี้จะเป็นต้นกำเนิดสำหรับผลิตหนอนเฮาเอาหนอนมาใส่ในการเลี้ยงไก่ก็คือเจาะเจาะแสวงหาเข้าไปมันคือเป็นหนอนชนิดหนึ่งสำหรับเอามาใส่ในการเลี้ยงสัตว์ มานี่เลี้ยงไปเลี้ยงไประหว่างเลี้ยงหมูกับเลี้ยงไก่ก็เลี้ยงควบคู่กันไปอยู่ มานี่หนึ่ง เป็นหยังคือเซาหมูเพราะว่าหนึ่งภาวะอาหารขึ้นอยู่ตลอด สองราคาขายมันลงหั่นนี่สามโรคระบาด อ่ามานี่ก็เลยได้เซาหมูมาเลี้ยงไก่ที่เลี้ยงไก่เพราะว่าหนึ่งมัน แนวทางในการลดต้นทุนมันหลาย สองไก่บ้านเนี่ยว่าแต่เลี้ยงใหญ่ออกมาแล้วเนี่ย บ่อึดแต่หม้องขาย ว่าแต่พอจับเนี่ยโทรบอกเพิ่นมาจับให้เลยร้อยสองร้อยตัวแบบเนี้ยจับออกไปมื้อเดียวซึ่งหมู
ครับผม
มันก็ต้องใช้แรงงานในการเลี้ยงการ จับการขายเอ้ยการจับขายแต่ละเทื่อต้องใส่คนสองสามคนอย่างต่ำแต่ว่าไก่ร้อยสองร้อยตัวเนี่ยใส่แค่คนเดียวหรือสองคนก็เรียบร้อยแล้ว
ครับผม เอาไก่อาหารลดต้นทุนของอ้ายเนี่ยอยู่นี่มีหยังนี่อ้าย
หลักๆเริ่มแรกก็คือเป็นอาหารไก่อย่างเช่นไก่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ใส่อาหารอาหารไก่หนึ่งส่วนห้ำสองส่วน มาผสมกับจุลินทรีย์จากปลวก อ่าสังเกตว่าไก่หน้าแดงของต้องเนี่ยคือเราใส่จุลินทรีย์จากปลวกเข้ามาใส่
โอ้
ไก่กิน
ผสมกับอาหารแม่นบ่ครับอ้าย
แม่นครับผสมกับอาหาร
โอ้
แล้วไก่เขามีสุขภาพดีมันหน้าแดงของต้องก็คือ
อืม
คือเขาย่อยอาหารไปได้ดีแล้วก็นอกจากอาหารลดต้นทุนก็คืออาหารบวกผสมกับห้ำแล้วก็มีหนอนชนิดนี้แหละครับ หนอนมาซอยลดต้นทุนค่าอาหารอีกอย่างเช่นของนี่สมมุติว่าปกติมื้อนี้กินหนึ่งกิโล ถ้าเฮามีหนอนเฮาถอยอาหารลงอีกเคิงต่อเคิง ให้กินอาหารหลักไปสักก่อน หลังจากนั้นเอาหนอนตามไป
ครับผม
ครับ
เป็นหนอนอีหยังเนาะอ้ายเนาะ
เอ่อเป็นหนอน BSF หรือหนอนแมลงวันไล่ครับ
ครับ
สังเกตพี่น้องเบิ่ง
โอ้
เป็นหนอนแมลงวันไล่
เป็นหนอนแมลงวันลาย
ครับ โปรตีนสูง สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แม่นครับ
โอ้ถือว่าโอเคเลยนะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
เอาเลี้ยงมานี่นี่ลดต้นทุนได้หลายปานใดอ้าย
อ่ะอย่างเช่นเมียอันนี้หนอนก็ลดลงครึ่งต่อครึ่งหมายถึงว่าลดอาหารลงครึ่งหนึ่ง
ครับผม
เอาหนอนตามไปครึ่งต่อครึ่งแล้ว
จากไก่จำนวนเอ่อยี่สิบตัวเขาเคยให้เอ่อหนึ่งกิโลแล้วก็ให้อาหารแค่ครึ่งกิโล
ครับ ครึ่งกิโล
ครับส่วนนั้นเขาก็เป็นให้หนอนไป
เป็นหนอนเป็นหนอนไป
โอ้นี่ครับคือ
แล้วก็มีหญ้าสับนำเอ้ยหญ้าแขวนให้เขากินนำ
อืมเอ้า
ถ้ามีหญ้าก็มาแขวนให้เขากินนำหญ้าขนครับอันนี้มันหลายมื้อแล้วบ่ทันได้เกี่ยวมาปกติเขาก็กินหญ้านำเดะ
เป็นหญ้าหยังนี่อ้ายนี่ หญ้าขนที่มันขึ้นแถวเอ่อคันนาเฮานี่บ่เนี่ย
หญ้าหยังก็ได้ว่าแต่เป็นหญ้าเพราะว่าตามปกติแล้วไก่บ้านเขากินหญ้าเดะ
โอ้ โอ
บ่ว่าเฉพาะไก่บ้านไก่ไข่ก็กินหญ้าคือกัน
้ ครับ
ตัวเนี้ยเพื่อหนึ่งเขากินเป็นวิตามินซึ่งไก่อยู่นี่บ่ได้ใส่วิตามินน้ำตรงๆแดงๆบ่ได้ซื้อวิตามินใส่ให้ไก่กินจักเทื่อเดะ
ครับ
กินแต่ส่ำนี้ก็มีหญ้าก็มาแฝงก็อาศัยวิตามินจากหญ้านี่ล่ะจากหญ้าแล้วก็เป็นซอยในเรื่องเรื่องของอ่าระบบขับถ่ายของเขานำมันต้องมีเยื่อใยนำ
อืม อ๋อหญ้าหยังก็ได้
หญ้าหยังก็ได้ว่าแต่เป็นหญ้า
โอ้นี่คือการเลี้ยงไก่บ้านเฮาเนาะอ้ายเนาะ
ครับ แม่นๆครับไก่บ้านเอาสังเกตเบิ่งไก่ตามปกติเราไปขังไว้ข้างนอกน่ะหญ้าสิบ่ยังเดะเพราะเขากินหญ้า
อืมเอาแล้วอยู่ไอ้ที่เลี้ยงอยู่ในคอกนี่ไอ้ตัวตัวพ่อเขาจักตัวตัวเมียเขาจักตัวครับนี่จากการเอ่อขยายพันธุ์
อ่า ตัวเมียสี่ตัวห้าตัวต่อตัวผู้ตัวหนึ่ง
โอ
ครับ
้ ครับผม
ครับ
อืม
แล้วตอนนี้ก็กำลังก็แบ่งส่วนไปเฮ็ดผสมเทียมนำ
ครับ
เพราะว่าบางเทื่อเลี้ยงไปมันมีตัวผู้มันเสียไปนำมันบ่พออัตราส่วนก็ต้องเอาเรื่องผสมเทียมเข้ามาซอยนำครับ
อืม
เพราะว่าไก่ผู้นั่นเอาไก่ส่วนหลายมาอยู่นำกันบ่ได้ตีกัน
ครับ
อย่างเช่นพวกนี้บ่ตีกันเพราะว่าเราเลี้ยงอยู่นำกันมาแต่น้อยไก่ผู้คือเป็นฝูงเดียวกัน
อืม มีหลายปานใดอ้ายอยู่นี่ไก่ทั้งเบิด
ไก่เฉพาะตัวตัวเมียประมาณเจ็ดสิบครับ
ครับผมตัวเมียเจ็ดสิบ
ครับ
อืมทั้งเบิดนี่ทั้งคอกนี่บ่
แม่นครับมีอยู่สามคอกหนึ่งสอง้ครับสามคอกครับ
โอ ครับผม อืมเป็นขุนเอ่อแบบว่าขายลูกนำบ่อ้าย
แม่นครับขายลูกครับขายลูกแล้วก็เก็บไว้แต่ขุนนำครับ
ครับผมอืม
แล้วนี่ไก่น้อยก็ออเดอร์หลายข้ามปีได้ออเดอร์จอง
ครับผม อืมเอาแล้วเอ่อเลี้ยงเลี้ยงหลายๆจังซี่นี่อ้ายเอ่ออ้ายเอาไปขายอยู่ไสครับไก่บ้านนี่
มีบ่อึดแต่หม้องขาย
บ่
บอกตรงๆ
อืมแต่ว่าขอให้เลี้ยงไว้ก่อนติ
แม่นครับแต่ว่าแต่พี่น้องที่จะเลี้ยงน่ะต้องสั่งอ่าต้องหาตลาดซะก่อนให้การตลาดนำการผลิตซะก่อนแต่ว่าโดยส่วนตัวถ้าถามว่าหม้องขายน่ะบ่อึดแต่หม้องขายเพราะว่าเท่าที่คุยกับพี่น้องหลายๆคนซึ่งก็เฮ็ดเพจมาเนี่ยก็คนสนใจหลายแล้วก็ทั้งติดต่อมาทั้งผู้อยากเลี้ยงทั้งผู้อยากซื้อ
ครับ ครับ
ผู้อยากเลี้ยงหมายถึงว่าอยากได้ลูกไก่โทรมาซุมื้อ
อืม
ผู้อยากซื้อก็โทรมาซุมื้อคือกัน
ครับผม
ดังนั้นก็เลยตอบไปว่ามันบ่อึดแต่หม้องขายถ้าพี่น้องสนใจ อยากเลี้ยงอยากขายก็มาเป็นเครือข่ายนำกันก็ได้ซึ่งบ่ได้มีข้อผูกมัดหยังเด้ อ่าเพียงแต่ว่าร่วมแลกเปลี่ยนในการเลี้ยงว่าเราสามารถเอาหยังมาลดต้นทุนไก่เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิใหญ่
อืม
อนุบาลจั่งใดจั่งสิแข็งแรงแล้วก็เลี้ยงใหญ่แล้วน่ะเอาไปขายไสก็มาร่วมแลกเปลี่ยนกันได้
ครับผม
ครับ
อาไก่ที่อ้ายเลี้ยงนี่มีมีโรคมีหยังเนี่ยว่าอ้ายที่ที่เลี้ยงอยู่มานี่
แทบสิบ่มีก็สิมีก็สิมีในช่วงที่มันหนาวจัด
ครับ
หมายถึงว่าช่วงอากาศเปลี่ยนหนาวจัดๆอาจจะมีเพิ่งเรื่องพวกหวัดหน้าบวม นั่นน่ะคือป้องกันน่ะคือเวลามีลมแรงมาน่ะต้องเอาผ้าขึ้นบัง บังลม
อืม
หรือกันฝนสาดเพราะว่าโรคมักสิมากับลมกับฝน
ครับผมอ๋อ
การเราป้องกันได้เราก็สิบ่มีเรื่องโรค อันนี้แทบสิบ่ได้ใส่ยา
ครับผม อืม อันนี้คือก็เก็บไข่นำ
นี่ครับเก็บไข่รวบรวมไปเข้าตู้ฟัก
ครับผมอ๋อ
ครับ
โอ้นี่คือก็เฮ็ดรังให้เขาจังซี่เนาะ
นั่นครับเฮ็ดหั่ง
อืม
พวกนี้ก็ ตอนนี้ก็กำลังเฮ็ดพวกที่ เฮ็ดคอกทำสาวพวกเนี้ยบางเทื่อบ่ไข่ก็มากกอยู่
ครับ
กำลังอันนี้ถามว่าเลี้ยงไก่ก็สิมีปัญหาคือกันเด้บ่แม่นว่าสิมีแต่อันนั้นเด้
ครับ
คือปัญหาคือไก่บ้านมันบ่ได้ไข่ดกไข่ดีคือจั่งไก่ไข่เด้ อ่า เปอร์เซ็นต์การไข่เฮ็ดจั่งใดสิสูงนี่พวกเนี้ยกกซื่อๆบ่ไข่อย่างเช่นบ่ทันสมบูรณ์พวกเนี้ยบ่ยอมกินอาหาร ก็ต้องเอาไปแยกไปกินอาหารไปอาบน้ำไปทำเสา
อื
อ่าต้องเอาไป
ม นี่คือการเลี้ยงไก่เนาะ
นั่นครับ อันนี้ก็ต้องมาเก็บไข่ไปเข้าตู้ฟักหลังจากเฮ็ดหั่งไว้หลายๆหั่งแต่ว่าก็มาแย่งกันอยู่
อืม ครับผม
เอาไข่ไปเข้าตู้ฟักเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตู้ฟักก็เฮ็ดจากตู้เย็นนี่ล่ะ
ครับผม